飞，你怎么在这儿？
又是你，你。
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเม้าส์มอยนิยายต้นฉบับของซีรีส์เรื่อง Love has Fireworks นะคะ ภาพรวมของเรื่องนี้ค่ะ มาจากนวนิยายต้นฉบับเรื่อง We Live Together เรื่องนี้จะเน้นไปที่การทำงานและการใช้ชีวิตของคนหนุ่มสาวในเมืองค่ะ ในบริบทของพนักงานธนาคารเพื่อการลงทุน พระเอกเนี่ยชื่อว่าหลี่อี้เฟย เป็นทายาทเศรษฐีที่มุ่งมั่นแต่กับแค่เรื่องงานนะคะ มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาต้องกลายมาเป็นผู้เช่าบ้านของนางเอกค่ะ ส่วนนางเอกเนี่ยชื่อว่าเฉียนเฟย เป็นพนักงานธนาคารที่เพิ่งจะประสบปัญหากับความรักและการเงินค่ะ เพื่อความอยู่รอดของเธอ เธอจะต้องแบ่งส่วนหนึ่งของอพาร์ตเมนต์ที่เธอเป็นเจ้าของนะคะ ให้กับผู้อื่นมาเช่า เพื่อลดเรื่องกดดันในการชำระคืนเงินหนี้กู้ซื้อบ้านค่ะ ในตอนนั้นเองค่ะ ระหว่างที่แบบนางเอกเขาประกาศหาผู้เช่าบ้านอยู่เนาะ แฟนสาวของพระเอกอะค่ะ ก็จับพลัดจับผลูได้รู้เรื่องการเช่าอพาร์ตเมนต์ในครั้งนี้ใช่ปะแฟนสาวของพระเอกอะค่ะ จึงชวนพระเอกเนาะมาตกลงเซ็นสัญญาเป็นผู้เช่าอพาร์ตเมนต์ของนางเอกค่ะ ทีเนี้ยก็เท่ากับว่านางเอกอะสามารถหาผู้เช่าได้แล้วนะคะ ผู้เช่าก็คือแฟนของพระเอกกับพระเอกจะย้ายเข้ามาอยู่ร่วมกันในอพาร์ตเมนต์เดียวกันกับนางเอกค่ะ เอาละสิคะ ผู้เช่าบ้านของนางเอกไม่ได้มีแค่พระเอกนะ แต่มีแฟนสาวของพระเอกมาด้วย ยังไงก็ต้องมาติดตามดูกันค่ะ ว่าพระเอกกับนางเอกอาจจะลงเอยกันได้ยังไง ส่วนด้านบุคลิกแนวคิด วิถีชีวิตประสบการณ์ของพระเอกกับนางเอกนี่ก็ต่างกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ แต่เขาต้องมาอยู่ร่วมอพาร์ตเมนต์ที่เดียวกัน ทั้งสองคนยังมีความแตกต่างและความขัดแย้งในรายละเอียดต่างๆของชีวิตอีกมากมายเลยค่ะ ชีวิตประจำวันของพวกเขาในอพาร์ตเมนต์ก็เต็มไปด้วยเรื่องตลกความอบอุ่น นานวันเข้าเนี่ยเขาทั้งคู่ก็เข้ากันได้ดีในความขัดแย้งเหล่านั้น และค่อยๆพัฒนาจุดประกายความรักของกันและกัน ในที่สุดจากความสัมพันธ์เพื่อนร่วมอพาร์ตเมนต์ก็กลายมาเป็นคู่รักที่งดงามค่ะ แนวเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นอารมณ์แบบว่า rom-com ค่ะ ก็เป็นแนวแบบ romantic comedy นะคะ ก็มีทั้งเรื่องความรักการใช้ชีวิตแล้วก็ตลกโบ๊ะบะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ โดยส่วนตัวนะคะก็เชื่อว่าเรื่องราวของพวกเขาเนี่ยก็เป็นเสมือนตัวแทนของคนหนุ่มสาวในเมือง ที่จะต้องเผชิญกับความท้าทาย ทั้งด้านการงาน การเงิน การใช้ชีวิต และก็ความรักค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็กำลังจะใกล้ on air แล้วค่ะที่ VTV นะคะ เรื่องนี้มีทั้งหมด 35 episode ค่ะ และแต่ละ episode นะคะก็จะมีความยาว 45 นาทีค่ะ หากว่าใครเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะดูดีไหมเนาะทรายก็มาขอชวนฟังเรื่องย่อกันค่ะ จากในแบบนิยายต้นฉบับเนาะ คือตอนนี้ทรายเองเนี่ยอ่านนิยายต้นฉบับไปได้ประมาณแบบถึงบทที่ 4 บทที่ 5 และก็เลยจะเอามานำเสนอให้ฟังกันนะคะ เป็นการแบบ เข้าใจเรื่องราวก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะไปดูซีรีส์จริงๆค่ะ ถ้าไงก็เริ่มจากการแนะนำตัวละครแล้วก็นักแสดงกันเลยนะคะ ตัวละครเนี่ยก็คือมีพระเอกใช่ป่ะ พระเอกเนี่ยชื่อว่าหลี่อี้เฟย นำแสดงโดยคุณฐานเจี้ยนจื้อนะคะ ในที่เนี้ยถ้าอ่านออกเสียงผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ ในเรื่องเนี่ยพระเอกอ่ะเป็นแบบทายาทเศรษฐีที่มุ่งมั่นแค่กับเรื่องงานค่ะ แต่ดันต้องมาเป็นผู้เช่าบ้านของนางเอก และก็อยู่ร่วมกันกับเจ้าของบ้านที่แบบมีนิสัยต่างกันสุดขั้วกับตัวเองนะคะ ตัดสลับมาที่นางเอกค่ะ นางเอกเนี่ยชื่อว่าเชียนเฟย นำแสดงโดยคุณหวังชู่หลาน ในที่นี้ต้องขออภัยอีกแล้วนะคะ ถ้าอ่านออกเสียงผิดแต่ประการใด โอเค นางเอกเนี่ยก็เป็นพนักงานธนาคารเพื่อการลงทุนนะคะ ที่หมกมุ่นกับการวางแผนชีวิตในอนาคต นางเอกเขาคาดหวังว่าจะมีชีวิตอย่างมีความสุขกับคู่หมั้น ที่ตัวเองคบหาดูใจกันมาเป็นเวลา 7 ปี แต่คาดไม่ถึงว่าคู่หมั้นเนี่ยกลับเลือกที่จะขอแยกทางกันกับเธอค่ะ เราก็มาเข้าเรื่องย่อนะคะ จากนวนิยายต้นฉบับเนาะ คือตัวทรายเองเนี่ยอ่านเพียงแค่แบบตอนต้นๆแบบคร่าวๆเท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่าในนิยายต้นฉบับอะค่ะ คือมันจะเป็นแบบภาษาจีนใช่ไหม ทีเนี้ยเราก็จะต้องใช้แบบ Google Translate เนาะในการ translate อีกทีนึง เวลาที่มัน translate อะค่ะ บางทีแบบเราก็จะต้องอ่านที่มันเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษบ้าง หรือเวอร์ชันภาษาไทยบ้าง เนื่องจากว่าแบบบางทีการแปลมันก็ค่อนข้างจะไม่ค่อย smooth อะเวลาเราใช้ Google Translate ใช่ปะมันก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วเนี่ยคือทรายอ่ะคือไปตามอ่านนวนิยายต้นฉบับที่แบบภาษาอังกฤษบ้างภาษาไทยบ้างนะ มาแบบว่าประติดประต่อเรื่องราวเนอะในช่วงตอนต้นๆให้ฟังนะคะว่ามันเป็นยังไง ก็อารมณ์เหมือนมาเล่าพรีวิวให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ ยังไงก็ติดตามฟังไปด้วยกันค่ะอ่ะมาเปิดฉากตรงในของนวนิยายนะคะ ก็เปิดฉากมาที่ว่านางเอกเนาะที่ชื่อว่าเชียนเฟยเนี่ยกำลังนั่งรถแท็กซี่ไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะไปดูให้เห็นกับตานะว่าคู่มั่นของตัวเองอ่ะคือแบบนอกใจตัวเองอยู่ คือไปเปิดห้องในโรงแรมกับผู้หญิงคนหนึ่งอะไรเงี้ย คือนางเอกก็จะไปตามจับแบบให้ได้คาหนังคาเขานะ ตอนที่นางเอกนั่งอยู่บนรถแท็กซี่อะค่ะ นางเอกก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคู่มั่นของตัวเองที่คบกันมานานถึง7ปีเนี่ยจะสามารถนอกใจเธอได้เนาะ แต่พอมาถึงโรงแรมเนี่ย นางเอกก็ได้ไปเจอกับเพื่อนสนิทนะ ที่เพื่อนสนิทอะคือนั่งรอนางเอกอยู่แหละ คือพร้อมที่จะไปเป็นเพื่อนกับนางเอกไง เพื่อที่จะไปดูให้เห็นกับตาว่าคู่มั่นของนางเอกนั้นนะแอบนอกใจเธออยู่นะ ทีเนี้ยเพื่อนนางเอกอะกับนางเอกอะก็คือกดลิฟต์ปึ้ง แล้วก็เดินไปที่ห้องนั้นใช่ปะที่แบบว่ามีคู่มั่นของนางเอกแล้วก็มีผู้หญิงคนอื่นอะอยู่ในห้องนั้นเนาะ แล้วพอทีเนี้ยพอไปถึงหน้าห้องอะค่ะ ก็จับโป๊ะได้จริงๆด้วยว่าคู่มั่นของนางเอกเนี่ยอยู่ในห้องนอนในโรงแรมแห่งนั้นนะกับผู้หญิงคนอื่น ระหว่างทางนะคะ คือนางเอกเนี่ยเขาก็แบบภาวนาไว้ตลอดเลยว่าขอให้เรื่องเนี้ยมันไม่เป็นความจริงเนาะ เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างนางเอกกับคู่มั่นนะคะ ทั้งสองคนเนี่ยคือเคยคิดที่จะสร้างอนาคตอยู่ร่วมกัน ทั้งสองคนเนี่ยมาทำงานที่เมืองปักกิ่งนะ เมืองหลวงอันแออัดรุ่งเรืองและวุ่นวายค่าครองชีพก็สูงลิบลิ่ว แต่นางก็แบบพยายามแบบประหยัดสุดๆ คิดถึงรายรับรายจ่ายอย่างแบบว่ารอบคอบมากๆนะคะ เพื่อที่จะแบบหวังว่าจะซื้อบ้านหลังหนึ่งเป็นของตัวเองให้ได้ แบบบ้านหลังเนี้ยก็จะมีเขากับตัวคู่มั่นของเขาแบบอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในอนาคตอะไรอย่างงี้ใช่ปะ พอทีเนี้ยพอคู่มั่นของนางเอกเปิดประตูออกมาเนี่ยนางเอกก็รับรู้ได้ค่ะว่าคู่มั่นของนางเอกคือนอกใจนางจริงๆด้วย เพราะว่ามีผู้หญิงคนอื่นอยู่ในห้อง พอตอนหลังนะคะ เพื่อนของนางเอกเนี่ยก็ไปสืบมาให้นางเอกเนาะว่าไอ้ผู้หญิงคนนั้นน่ะที่อยู่ในห้องเดียวกันกับคู่มั่นนางเอกคือผู้หญิงที่แบบเป็นทายาทของตระกูลร่ำรวยอะค่ะอ่ะพอนางเอกจับโป๊ะได้แล้วใช่ปะว่าคู่มั่นของตัวเองแอบนอกใจใช่ไหม นางเอกก็แบบโมโหมากเลยค่ะ ตบหน้าคู่หมั้นของตัวเองอะไปฉากใหญ่ พอคู่หมั้นของนางเอกถูกตบอะค่ะ ก็กระฟัดกระเฟียดไม่พอใจบอกเลิกนางเอกแล้วก็พูดจาเสียหายหายต่อหน้านางนะคะ รวมไปถึงพูดเรื่องการแบบแบ่งเงินแบ่งทองกันเกิดขึ้นด้วย คือเนื่องจากว่าเขาสองคนอะคบกันมานาน มันก็มีเรื่องแบบการเงินนะคะที่มันทับซ้อนกันเนาะ อย่างเช่นค่าเช่าบ้านในตอนเนี้ยของพวกเขาอะคือพวกเขาอะก็คือช่วยกันจ่ายอยู่อะไรแบบเนี้ยคือในนิยายเนี่ยก็แบบมีการพูดขึ้นมาว่าคู่หมั้นของนางเอกกับนางเอกเนี่ยคือตกลงที่จะแบบเลิกกันแหละโดยคู่หมั้นของนางเอกอะบอกเลิกนางเอกใช่ปะแล้วคู่หมั้นของนางเอกก็ยังแจกแจงออกมาอย่างรวดเร็วเลยว่าเหล่าเงินทองที่แบบร่วมกันเก็บมาอย่างเงี้ยคือจะแบ่งกันเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง ส่วนค่าเช่าเนี่ยที่แบบว่าตัวของคู่หมั้นนางเอกอะค่ะเป็นคนจ่ายค่าเช่าเนอะที่อยู่ร่วมกันเนี้ยคือเขาอะจะขอแยกออกไปแล้ว แล้วเขาอะก็จะไม่จ่ายค่าเช่านี้แล้วก็ให้นางเอกอะรับผิดชอบค่าเช่าบ้านนี้เองก็แล้วกันทีเนี้ยมันก็เลยทำให้นางเอกอะค่ะเขาตัดสินใจนะว่าก็จะไม่อยู่ไอ้บ้านเช่าเนี้ยเหมือนกันเนาะเพราะว่าบ้านเช่าที่นางเอกอยู่ในตอนนี้นะคะมันก็มีแต่ภาพแบบอดีตความทรงจำอะกับอดีตคู่หมั้นของนางทั้งนั้นเลยถูกปะนางแบบยิ่งอยู่ก็ยิ่งเศร้าคือยิ่งไปคิดถึงความหลังอะไรอย่างงี้เนาะนางก็เลยตัดสินใจอะที่จะแบบไม่อยู่ในบ้านเช่านี้นะคะคือนางก็มาตัดสินใจเอาช่วงแบบทีหลังเนาะแต่ในตอนนั้นนะคะที่เขาแบ่งเงินแบ่งทองกันน่ะคือนางเอกอะก็คือเสียใจมากนะเพราะว่านางอะวาดฝันอนาคตของตัวเองอะเอาไว้กับคู่หมั้นไง แต่ว่าแบบพอในตอนสุดท้ายอะมันต้องมาแบ่งแบบ ไอ้เรื่องราวเหล่านั้นอะมันไม่ได้มาร่วมกันอีกแล้วอะคือนางเอกเขาก็ทั้งโมโหทั้งเสียใจเนอะเขาอะก็เลยถามกับอดีตคู่หมั้นไปนะว่าเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรหรอทำไมอะถึงคิดที่จะไปมีแบบผู้หญิงคนอื่นทำไมเธอถึงนอกใจฉันอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะอีครูมันก็ตอบนางเอกมาเลยค่ะว่าก็นางเอกอะมันน่ารำคาญแล้วก็เป็นคนขี้งกเกินไปแล้วยังมาบังคับให้ตัวเขาอะต้องใช้ชีวิตที่น่าอดสู บังคับให้ประหยัดในทุกๆเรื่องอะไรเงี้ยไลฟ์สไตล์ของนางเอกอะค่ะก็เป็นคนที่แบบประหยัดแบบสุดๆคิดถึงงบประมาณรายรับรายจ่ายอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยคือมันทำให้อดีตคู่หมั้นของนางเอกอะเขาขายหน้านางเอกเนี่ยก็เลยรีบพูดเลยนะว่าอ้าวก็ที่ต้องประหยัดอะไรแบบนั้นนะก็เราวางแผนที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไม่ใช่หรอคือเราวางแผนอยากซื้อบ้านในอนาคตอยากสร้างครอบครัวด้วยกันไม่ใช่หรอคือทั้งหมดที่ทำไปเนี่ยก็เพราะอนาคตของพวกเราเท่านั้นนั่นแหละ ทีเนี้ยในนิยายนะคะก็ตัดภาพมาที่นางเอกแบบร้องไห้ฟูมฟายอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะโดยมีเพื่อนของนางเอกเนี่ยคอยอยู่ปลอบใจด้วยค่ะ ตอนนั้นเองคือนางเอกอะก็แบบฮือขี้มูกแบบขี้มูกไหลย้อยฮือขี้มูกเอามือไปป้ายขี้มูกแล้วก็เอามือเลอะขี้มูกเดินไปป้ายเพื่อนสนิทต่ออะไรอย่างเงี้ย คือในนวนิยายเนี่ยค่ะเขาก็จะพยายามแบบแทรกมุกตลกเนาะคือแบบไม่ทำให้เรื่องมันเครียดจนเกินไปอะค่ะด้วยความที่พื้นของเรื่องเนี่ยมันจะต้องเป็น rom-com นะคะ ต่อมานางเอกอะค่ะเขาก็วางแผนชีวิตต่อค่ะว่าเอ้ยจะเอายังไงกับอนาคตดีนะโดยเฉพาะเรื่องเงินเนอะที่เป็นตัวขับเคลื่อนการดำรงชีวิตของนางในกรุงปักกิ่ง ไปไปมามาเนี่ยนางก็ได้รับข่าวดีค่ะว่าทางบ้านของนางเอกเนี่ยจะส่งเงินมาให้ก้อนหนึ่งเงินที่ทางบ้านของนางเอกอาจจะส่งมาให้เนี่ยพอเอามาสมทบกับเงินเก็บของเธอที่แบ่งออกมาจากอดีตคู่หมั้นแล้วเนี่ยนางเอกเชียนเฟยเนี่ยก็จะสามารถจ่ายเงินดาวซื้อบ้านได้นะคะ พอนางเอกอะค่ะย้ายบ้านมาแบบอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่เป็นของตัวเองแล้วเนาะสิ่งแรกที่นางเอกคิดเลยก็คือเรื่องเงินอีกแล้วค่ะ คือนางเหมือนแบบใช้ชีวิตคิดถึงอนาคตตลอดเวลาแต่มันคือมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะอ่ะอ่านต่อค่ะ นางเนี่ยก็มาอยู่ในบ้านใหม่แล้ว ตัวนางเอกเชียนเฟยเองเนี่ยมีเงินจ่ายค่าดาวบ้านก็จริงค่ะ แต่ในทุกๆเดือนนะคะนางเอกอ่ะจะต้องจ่ายเงินคืนให้กับธนาคารเนอะที่ตัวเองอ่ะกู้มาซื้อบ้านใช่ไหมคือเหมือนผ่อนชำระเงินกู้ค่าซื้อบ้านเนี่ยค่ะให้กับธนาคารอยู่ดี ไปไปมามานางก็มาคิดว่าเฮ้ยรายได้ของนางหักลบอะไรและกับค่าใช้จ่ายประจำวันหักลบกับค่าที่จะต้องจ่ายเงินกู้ซื้อบ้านเนี่ยคือมันแทบจะไม่พอเลยนะเพราะฉะนั้นนางก็เลยได้ไอเดียขึ้นมาว่าหากว่าประกาศอะให้คนมาเช่าแบบอพาร์ตเมนต์ของนางอะเนาะแบบแบ่งเป็นส่วนหนึ่งอะค่ะเหมือนแบบให้ใช้ห้องน้ำได้อะใช้ห้องครัวได้แล้วก็มีห้องนอนแบ่งให้ห้องนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ไอ้ผู้เช่านั้นนะคะก็จะต้องมาจ่ายเงินค่าเช่าให้กับนางใช่ปะทีเนี้ยนางเอกอะก็จะได้เอาเงินส่วนเนี้ยไปจ่ายคืนให้กับธนาคารไงที่เป็นเงินกู้ซื้อบ้านใช่ไหมก็คือเหมือนผู้เช่าบ้านเนี่ยจะมาช่วยนางเอกนะให้ลดภาระในการจ่ายเงินกู้ค่าซื้อบ้านกับธนาคารได้พอนางเอกได้ไอเดียแบบนี้นะคะก็รีบป่าวประกาศใหญ่เลยค่ะเริ่มแรกอะนางก็ไปบอกเพื่อนสนิทนางนั่นแหละว่าถ้าหากว่ารู้จักใครอะที่กำลังมองหาอพาร์ตเมนต์จะเช่าเนี่ยก็รีบแนะนำฉันหน่อยนะอะไรอย่างงี้ใช่ปะหลายวันต่อมาค่ะเพื่อนสนิทของนางเอกเนี่ยก็โทรมาบอกนางเอกว่าเฮ้ยฉันเจอแล้วนะคนที่แบบสนใจจะมาเป็นผู้เช่า แบบส่วนหนึ่งของอพาร์ตเมนต์ของเธอน่ะแล้วก็แบบได้นัดเซ็นสัญญาอะไรกันอย่างเงี้ยเนอะระหว่างผู้ให้เช่ากับผู้เช่าอพาร์ตเมนต์แห่งนี้นะคะ ในวันนัดเซ็นสัญญาเนี่ย แฟนสาวของพระเอกกับตัวพระเอกก็มากันเป็นคู่ค่ะ มานั่งจดเซ็นสัญญาแบบเช่าส่วนหนึ่งของอพาร์ตเมนต์นางเอกร่วมกัน ทีเนี้ยนางเอกอ่ะเห็นแบบสองคนมาเป็นคู่ใช่ปะก็รู้สึกแบบแอบอิจฉาในใจ เนื่องจากว่าตัวเองอ่ะคือแบบกำลังเปลี่ยวเปลี่ยวเหงาเหงาอยู่นะคะ เพิ่งจะเลิกกับคู่หมั้นไปใช่ปะแล้วบางคืนน่ะนางเอกก็ยังมีความคิดปิ๊งแวบอะไปถึงแบบเรื่องราวในอดีตที่ได้เคยแบบรักกันหวานชื่นกับอดีตคู่หมั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอนางเอกเห็นใครมาเป็นคู่ๆนะนางเอกก็แบบแอบนอย แต่นางเอกของเราอะค่ะก็มีคู่เดทอยู่นะ ก็คือเพื่อนของนางเอกเนี่ยแหละค่ะ อีกละก็คือเหมือนแบบเป็นคนแบบไปหาคู่อะไรอย่างเงี้ยมาให้ เพราะว่าคนรอบข้างของนางเอกอะเขาอะเห็นโนว่านางเอกอะดูแบบ ไม่สดใสร่าเริงอะไรก็ว่าไปใช่ปะก็เลยช่วยกันนางเอกในตอนนั้นน่ะที่แบบว่าก็เหงาเหงาเปลี่ยวเปลี่ยวกลับมาอยู่บ้านน่ะก็มาอยู่คนเดียวเนาะคือตอนนั้นมันจะมีช่วงแกปนะมีช่วงช่องว่างระหว่างที่แบบ ไอตัวผู้เช่าเนี่ยก็คือไอตัวคู่ของพระเอกกับแฟนของพระเอกเนี่ยยังไม่ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านนางเอกใช่ปะนางเอกเนี่ยก็ต้องอยู่บ้านคนเดียวตอนกลางคืนน่ะนางก็รู้สึกเหงาเหงาไม่มีใครเลยอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วประจวบเหมาะกับว่ามีคนน่ะมาแบบขอนัดเดทกันกับนางอ่ะพอดี คือเหมือนมันมีคู่มาให้นางอ่ะได้ไปเดทด้วยกันพอดี นางก็เลยตอบตกลงไปนะคะ พอนางตอบตกลงไปอ่ะ คือนางอ่ะก็เลยได้ไปเจอคู่เดทคนนี้ ปรากฏว่านางเอกอ่ะได้ไปเจอคู่เดทคนเนี้ยก็รู้สึกประทับใจในทันทีเลยค่ะ เพราะว่าเขาทั้งหล่อแล้วก็เป็นสุภาพบุรุษเจน t l e แมนโอป้าอบอุ่นสายเปย์คืออะไรทั้งหมดที่ว่าแบบดีๆอ่ะที่เป็นแบบ อุปนิสัยของผู้ชายที่สาวๆประทับใจอะค่ะก็รวมตัวกันมานะ ฝังอยู่ในร่างของผู้ชายคนนี้ทั้งหมดเลยค่ะ ผู้ชายคู่เดทของนางเอกคนนี้เนาะก็มีชื่อว่าหูสื่อหนิง ตามเดิมนะคะ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยค่ะอะนางเอกอะก็แบบว่าไปเดทกับหูสื่อหนิงอะไรนี่เนาะแล้วก็แบบประทับใจมากนางเอกก็เลยคลายความแบบคิดถึงแฟนเก่าลงไปได้บ้างอะแต่พอเวลาที่นางเอกเนี่ยกลับมาบ้านอะคือบ้านมันก็เงียบๆเหงาๆหงอยๆอีกแล้วตามเดิมใช่ปะนางเอกในค่ำคืนหนึ่งค่ะก็คิดถึงว่าแบบ เนี่ยผู้เช่าบ้านที่มาตกลงเซ็นสัญญาว่าจะย้ายเข้ามาในอพาร์ตเมนต์เนี้ยเนาะเมื่อไหร่จะเข้ามานะจะได้มาสร้างสีสันอะไรให้กับนางบ้างไม่งั้นวันคืนของนางเนี่ยก็จะดูเงียบเหงาจนเกินไปนะคะก็แค่แบบไปทำงานกลับบ้านอะไรอย่างนี้และแล้ววันที่กุ้ยลี่ลี่และหลี่อี้เฟยย้ายเข้ามาในบ้านของนางเอกนะคะ ขอวงเล็บนิดนึงค่ะ กุ้ยลี่ลี่เนี่ยก็คือแฟนสาวของพระเอกในตอนนั้นนะคะ แล้วลี่อีเฟยเนี่ยก็คือชื่อของพระเอกเนาะคือไอ้สองคนเนี่ยย้ายเข้ามาในบ้านของนางเอกแล้วค่ะ มันก็เป็นเวลาพอดีกับที่นางเอกเลิกงานแล้วก็กลับมาถึงบ้านเนาะ พอนางเดินเข้ามาในบ้านนะคะก็เห็นว่าตรงห้องครัวคือรกเละเทะมาก กุยลี่ลี่แฟนของพระเอกเนี่ยก็กำลังยืนจัดข้าวของอะไรอยู่ตรงบริเวณห้องครัวนั้นเนาะ คือนางเอกอะจากที่จะกลับบ้านมาแล้วอะตั้งใจว่าจะมาทำกับข้าวทำอาหารในห้องครัว วันเนี้ยนางก็เลยต้องแบบสละห้องครัวให้กับกุยลี่ลี่ไปนะที่กำลังยืนวุ่นวายแล้วคือดูห้องครัวมันก็เละเลอะเทอะอยู่อย่างนั้นนะเนาะนางเอกก็ได้แต่แบบเดินเข้าไปเพื่อที่จะหยิบ instant noodles บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปออกมาค่ะแล้วก็มากดน้ำร้อนอะไรเงี้ยแล้วก็กำลังจะเดินกลับไปที่ห้องนอนของตัวเองคือแบบก็อยากจะทิ้งพื้นที่ห้องครัวที่มันรกๆอะไรอยู่ตอนเนี้ยให้กับสองคนเนี้ยที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านของนางใช่ปะขณะที่นางเอกค่ะกำลังจะเดินกลับเข้ามาในห้องนอนของตัวเองเนาะนางเอกอะค่ะก็แบบเหลือไปเห็นนะว่าพระเอกเนี่ยอยู่ในห้องนอนของแบบของตัวของผู้เช่าอะค่ะที่นางเอกเขาแบ่งให้เนาะคือพระเอกเนี่ยก็นั่งก้มหน้าก้มตาทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้อยู่ตรงหน้าแล็ปท็อปนะคะโดยมีแล็ปท็อปเนี่ยวางอยู่บนตักของพระเอกค่ะคือนางเอกเนี่ยก็แอบนินทาพระเอกในใจนะว่าท่าทางของพระเอกนี่ดูเหมือนเป็นคุณลุงเลยเนาะอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าคุณลุงคนเนี้ยกำลังทำอะไรอยู่แบบในแล็ปท็อปกันแน่ไม่รู้ว่ากำลังเล่นเกมอยู่หรือกำลังทำงานอยู่นางเอกก็เดินผ่านไปอย่างรวดเร็วค่ะแล้วนางก็เดินเข้าไปในห้องนอนของนางนะแล้วก็ไปนั่งกินมาม่าเอ้ยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่ในห้องเนาะทีเนี้ยนางก็ได้ยินเสียงว่ากุ้ยลี่ลี่เนี่ยแฟนของพระเอกถามกับหลี่อี้เฟยพระเอกเนี่ยว่าช่วยกันทำความสะอาดหน่อยได้ไหม อย่าปล่อยให้ฉันต้องทำคนเดียวสิคืนนี้ก็ไม่ได้หลับได้นอนกันพอดีแล้วอยู่ดีๆค่ะเสียงของพระเอกที่แบบหงุดหงิดหงุดหงิดอ่ะก็ดังขึ้นมานะคะก็บอกแล้วไม่ใช่หรอว่ากำลังเขียนรายงานการประชุมอยู่พรุ่งนี้เช้าต้องประชุมเพื่อหารือหากคุณไม่สามารถจัดระเบียบให้เสร็จก็มาทำความสะอาดที่เตียงก่อนเถอะและแล้วผู้เช่าสองคนนี้ก็ทะเลาะกันเสียงดังปึงปังยกใหญ่ค่ะเอาแล้วสิคะนางเอกคือจากที่แบบว่า เธอรู้สึกเหงาเหงาหงอยหงอยอยู่ อยากให้ที่บ้านมีชีวิตชีวา เป็นไงล่ะ ผู้เช่าสองคนนี้มาวันเดียวก็แบบมาทะเลาะกันทำเสียงดังให้ได้ยินแล้วนะคะ พอสักพักหนึ่งเสียงที่ทะเลาะกันของผู้เช่าบ้านเนี่ยก็เงียบลง นางเอกก็นอนอยู่บนเตียงค่ะ กำลังจะหลับตาลงก็ได้ยินเสียงข้อความดังขึ้นจากโทรศัพท์ของเธอ คนที่พิมพ์ข้อความมาหาเธอนั้น แน่นอนว่าจะต้องเป็นผู้ชายที่ไปเดทกับเธอคนนั้นที่แบบเป็นสายโอปป้าสายเปย์นั่นน่ะเนาะ ที่เขาอะชื่อว่าหูสื่อหนิง หูสื่อหนิงนะคะ ก็ส่งข้อความมาบอกนางเอกเนาะว่าคืนพรุ่งเนี้ยคุณว่างไหม ผมมามีตั๋วหนังอยู่2ใบ ถ้าคุณมีเวลาก็มาดูด้วยกันนางเอกอะค่ะ ก็คือรีบส่งข้อความกลับไปเลยนะคะ แต่ข้อความที่นางส่งไปนั้นก็คือ ฟรีไม่เสียเงินใช่ไหม หลังจากที่นางเอกพิมพ์ไปถามนะคะ นางเอกเนี่ยเขาก็นึกขึ้นมาค่ะว่าตัวเขาเองเนี่ยเหงามานานเกินไปแล้ว เมื่อเห็นกุ้ยลี่ลี่กับหลี่อี้เฟยพระเอกเนี่ยเนาะ แบบทะเลาะกันในวันเนี้ย นางเอกก็ยังรู้สึกอิจฉาเล็กน้อย เธอต้องการมีใครสักคนหนึ่งอยู่เคียงข้าง แม้ว่าจะทะเลาะกันก็ตาม ดังนั้นสำหรับคำเชิญของหูสื่อหนิงเนี่ยที่ให้ไปดูหนังด้วยกันเนี่ย คือเธอก็เกือบจะตะโกนออกมาว่าขอบคุณมากๆนะ คือคำชวนของหูสื่อหนิงเนี่ย คือมันเป็นแบบอะไรที่ปลอบประโลมจิตใจคนเหงาอย่างนางเอกได้ดีมากๆเลยนะคะ เอาแล้วค่ะ ก็คือทรายอ่านจนมาถึงตอนนี้เนอะ แล้วก็รู้สึกว่าเอาเร็วเอาเร็ว คือพระเอกเนี่ยก็มีแฟนมาด้วย มาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันกับนางเอกอะมาอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกันกับนางเอกเนาะ ส่วนนางเอกอะค่ะ เขาก็มีคู่เดทที่นางเอกเขาอะก็ประทับใจในตัวของคู่เดทคนนี้เหมือนกัน คือทีเนี้ยมันก็ชวนให้ลุ้นชวนให้ติดตามนะคะว่าเฮ้ยแล้วไอ้สองคนระหว่างพระนางเนี่ยจะไปลงเอยกันอีท่าไหนเนาะ หลังจากที่อ่านนิยายต้นฉบับมาละสักแบบ 4-5 บทอะไรประมาณเนี้ย ก็มีเรื่องราวให้ชวนคิดอยู่หลายประเด็นเลยค่ะ ประเด็นที่1เนี่ยก็คืออ่านจนมาถึงตรงเนี้ยในนวนิยายต้นฉบับเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดเผยเลยนะคะ ว่าพระเอกอะทำงานอะไร พระเอกอะเป็นคนรวยเป็นถึงทายาทมหาเศรษฐีอะไรนั่นใช่ปะส่วนประเด็นที่2ค่ะ ก็คือพระเอกและนางเอกก็มีทางเดินชีวิตของตัวเองที่ชัดเจนไปในคนละทิศคนละทางนะคะ เพียงแค่จะต้องมาอยู่ในอพาร์ตเมนต์หลังเดียวกันเท่านั้น อันเนี้ยก็ไม่รู้ว่าอะไรจะทำให้สองคนเนี้ยมาบรรจบและพบรักกันได้ค่ะ ชักจะอยากทำให้รู้แล้วค่ะว่าเขาจะรักกันในอีท่าไหน ยังไงก็ชวนให้ติดตามเรื่องนี้นะคะ Love has Fireworks ที่กำลังจะออนแอร์เร็วๆนี้เนาะใน WeTV ค่ะ ต่อไปนี้เป็นช่วงสัพเพเหระนะคะ กะว่าจะชวนเพื่อนๆคุยสักนิดนึงค่ะ คิดว่าชื่อเรื่องแบบเรื่องเนี้ยค่ะ จะแปลออกมาเป็นภาษาไทยว่าอะไรดีคะ ว่ารักนี้มีพลุหรือว่ารักนี้มีดอกไม้ไฟ หรือว่าความรักดอกไม้ไฟ เพื่อนๆมีไอเดียกันว่ายังไงบ้างคะ พอแปลออกมาเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยเราควรแปลออกมาว่าอะไรดีนะ เอาให้แบบว่าเลิศๆไปเลยค่ะ ถ้าหากว่าชอบเนื้อหาแนวๆนี้นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทุกหนึ่งกดไลค์ทุกหนึ่งกด Subscribe นี่คือเป็นกำลังใจอันแรงกล้าให้มากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่กดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบา
我是他房东。
ย
我他租客。
王李飞啊，看见你就没好事儿。咱们就当什么事都没发生。